ห้า สัญญาณเตือนที่คุณต้องเปลี่ยนยางแล้วนะครับ สัญญาณเตือนที่หนึ่ง คือเรื่องของร่องรีดน้ำครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ร่องรีดน้ำคือสำคัญมากนะครับ ถ้าดอกยางของคุณสึกจนถึงสะพานยางแล้ว ควรเปลี่ยนยางใหม่ด่วนๆนะครับ เพื่อป้องกันการเหิดน้ำครับ เตือนที่สองครับ สภาพยางแตกลายงาครับ ต้องบอกเลยครับ ยางแตกลายงาเนี่ยคือยางที่แข็งมากๆ โดนความร้อนมากๆ จนมันแตกลายงาแล้ว และเพื่อนๆลองนึกสภาพนะครับ ยางลบที่แข็งมากๆ สามารถเกาะกับพื้นกระดาษได้ไหมครับ เหมือนกันครับ ยางรถยนต์ที่แข็งมากๆ แตกลายงาแล้ว ถ้าไปเกาะกับพื้นถนน มันจะเหนียวไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการเกาะถนนเนี่ยก็ไม่ดีแน่ๆครับสำหรับยางแตกลายงา เตือนที่สามครับหมั่นเช็คยางนะครับ ว่าไม่มีสภาพบวม หรือว่าโดนบาดจนถึงโครงยางนะครับสองสภาพนี้ถ้ามีเกิดขึ้นกับยางของคุณ ควรเปลี่ยนทันทีนะครับ ถ้ายางบวมเนี่ยคือยาโครงยางด้านในเนี่ยมันหักเรียบร้อยแล้วนะครับ รอวันระเบิดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นควรเปลี่ยนครับสำหรับเตือนที่สามเตือนที่สี่ครับ เพื่อนๆบางคนเนี่ยใช้ยางมานานมากแล้ว แต่ว่า ใช้น้อยครับ แต่อย่างนี้ครับคิมต้องบอกครับ อายุของโครงยางมันเนี่ยมีอายุการใช้งานเต็มที่เมื่ออัดลมแล้วนะครับ อยู่ที่ สี่ถึงห้า ปีนะครับ เป็นระยะที่ปลอดภัยเมื่อใช้งานครับ ถ้านานกว่านั้นถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ว่าอัตราเสี่ยงที่โครงยางมันจะระเบิดง่ายขึ้นเนี่ยมันมีเยอะขึ้นครับ เตือนที่ห้าครับ ยางสึกไม่เสมอกันครับ ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่ายางสึกไม่เสมอกันเนี่ยถึงเวลามันก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นเส้นเดียวหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นคู่ก็ได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนยางเนี่ย ผมอยากแนะนำว่าเพื่อนๆไปลองเช็คช่วงล่างก่อนไปซ่อมช่วงล่างก่อนนะครับ เพราะการสึกผิดปกติเนี่ยมันเกิดจากปัญหาช่วงล่างของคุณครับ ถ้าคุณเจอ ห้า สัญญาณเตือนนี้นะครับ ถึงเวลาเปลี่ยนยางของคุณแล้วครับ เปลี่ยนยางผ่อนสบายที่ Tiresbid ครับ